อำลากิจต่อเวลาพิเศษ top ห้าร้อย กิจกรรมนี้จะสิ้นสุดวันที่ ยี่สิบเก้า ใครที่ยังไม่สุ่มหรือว่ายังไม่เปิดก็รีบๆเปิดนะครับ มาดูกันว่า top ห้าร้อย สองแพ็คของเรานี้จะได้ กิจต่อเวลาพิเศษนะครับสองแพ็คพันสองจะได้อะไรเดี๋ยวมาลุ้นกันครับมาลุ้นกันครับว่าจะได้อะไรจะดีหรือเปล่าจะได้กี่ เอ็ม เดี๋ยวมาลุ้นกันเริ่มจากซ้ายกันแล้วเฮ้ยใครวะสเปนอัลฟองโซเดวี่เพลงไงวะกิจโคปาเนี่ย อังกฤษเลยอังกฤษอังกฤษใครวะวอลเกอร์เฮ้ยใช่ไหมวะพวกไม่ใช่วะ วอลเกอร์ไหมคนไม่ให้กำลังใจเลยวอลเกอร์ต้องเป็นวอลเกอร์ครับผม เคลี่เคนเท่าไหร่ ก็เปดเอทีไอ้ห่าเอ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้โหบูกโยซาก้าไอ้ห่าเอ้ยเก้าหก โอ้โหกาบี้โอ้โหชีวิตกู ขายเลยใช่ใช่เดี๋ยวมันขายไม่ออกวะ มา อัลฟองโซเดวี่มาเลย อำลาก็ให้ดีๆหน่อยดิเออำลา ดีๆหน่อยไปโอ้ยหาโอ้โหเฟอร์ดินานโอ้โหเก้าหก อุ้ยกิจใหม่นะเนี่ยเฮ้ยกิจใหม่โอ้โหเก้าหกแม่งกูว่าดวงไม่มีแล้ววันนี้ เฮ้ยร้อยหน่อยดีขอ โอ วี อาร์ ร้อยหน่อยดีอุ้ย กิจนี้โอ้โหไม่ต้องลุ้นเลยกิจหานี่เก้าสี่ เนมาโอ้โห อะไรวะโอ้ หนึ่งร้อยหน่อยดี โอ้โห ซาร่าโอ้
Sorry, sorry.
ทำใจแล้วครับตอนนี้มาท้าย บนมาบนมา บนมาครับผมโอ้โหอ๋อไอ้ บราซิลมาสองเลยกูรู้เลยนี่มาแพงสุดในนี้ วันที่สองของการเปิดกิจต่อเวลาพิเศษกันครับอำลาวันแล้วไอนี้ไอดีนี้เป็น ไอ ดี น้องนะครับ ไอ ดี เราแม่งเกลือกิบหาย ไอ ดี น้องจะได้กี่ เอ็ม มาดูกันครับไม่ต้องปิดครับไปครับรัวๆเน้นๆมา อุ้ยอุ้ยองลี เฮ้ยตัวไหนวะองลีรูดิเกอร์ตัวไหนอะทุกคนเดี๋ยวดูก่อนเข้าไปเช็คราคาในโทรศัพท์ก่อนองลีครับแพงสุด ซาร่าไม่แพงใช่ไหมร่างนี้ซาร่าไม่แพงใช่ไหม องลีครับโอเค แพ็คสุดท้ายของเรา แคนเซอร์หนึ่งแคนเซอร์สอง สาม สี่แล้วก็ห้าแล้วก็หกแล้วก็
พอไอ้สัตว์
เจ็ดไปครับผม โรนัลโดเก้าเก้าต้องมาครับ โอ้โหโก โอ้โห อย่างเกลือ อย่าหาไปเปิดครับทุกคน ใครที่เปิดพันสองอย่าหาไปเปิดเลยตอนนี้แม่งเกลือจิ้มหายดูดิ โอ้โห เปิดให้เล่นครับเลยมีแต่ตัวดีๆ ดีดีกับเฮียแล้ว โอเคครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับทุกคน อย่าเฮีย อย่าหาไปเปิดเลยโอเคกดเดีย พูดเฮียหาเอ้ย เส้นทางรวย หรือว่าเส้นทางหาตังค์วันที่สามครับผม มาดูกันว่า ลองไม่เปิดกล้องดิ เป็นยังไง เอาแต่สาวๆเลย มาดูดิ จะรวยหรือเปล่า มา ขอให้รวยครับ แพ็คนี้เขาบอกว่าเกลือมากแพ็คนี้ แพ็คแต้มแรงสากลเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เก้าสี่ หา ร้อยหนึ่ง จะได้เท่าไหร่ครับผม ขอสักสามแสนครับผม สามพันแต้มของเรา ลองดูดิ ลองเปิดดูดิ เป็นยังไง หนึ่ง แสงที่สองครับผม แสงที่สามเน้นๆครับผม วอล์กไหม วอล์กวะ
No! No!
ที วาย โอ้โหโอเล็ก เอส ที โอ้โหไอ้ห่ากูว่าเล่น จบแล้วหากูแล้วว่าหาเล่นไม่หาโซโลด โอ้โหสิบเอ็มไม่หาเอาไปแลกเอาไปแลกเลยอย่าหาไปเปิดเลยครับอย่าหามาเปิดเลย
E A Sports.
ท้ายครับแพ็คนี้เขาบอกว่าของดีครับแพ็คนี้ใครที่ได้อะไรคอมเมนต์บอกหน่อยครับสุดท้ายสุดท้ายแล้วก็สุดท้ายครับข้อเสนอประจำวัน Hall of Legend ครับผม ไปครับจะได้มาเซียอยู่หนึ่งตัวนะครับ มาสามแสงเหมือนเดิมแสงที่หนึ่งครับผม แสงที่สองครับผม สามแสงครับ Hall of Legend ใครว่าดีวะ ถามจริง กูได้เก้าเอ็ดโอ้ชีวิต รวยก็หาแล้ว